ว่ากันต่อเรื่องของการขับขี่ เพราะเมื่อวานนี้ 9 มกราคมเป็นวันแรกที่เขาเริ่มที่จะมีการตัดแต้มคนที่ทำผิดกฎจราจรนะครับ ทุกคนจะมีคะแนนทั้งหมด 12 คะแนน อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นคนที่มีใบขับขี่ด้วยนะ
อืม ค่ะ
เงื่อนไขของการตัดคะแนนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามี 12 คะแนนใช่ไหมถูกตัดไปจนเหลือ 0 คะแนน คุณจะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ ห้ามขับรถเป็นเวลา 90 วันหรือว่าประมาณ 3 เดือน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีหนังสือแจ้งคำสั่งดังกล่าวมาที่ตัวของคนที่มีใบขับขี่ ถ้าคุณฝ่าฝืนเขาสั่งห้ามคุณแล้วคุณยังไปขับรถต่ออีก อันนี้คุณจะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ และโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แต่ก็หวังลึกๆนะครับว่าจะสามารถปรับเป็นวินัยการขับขี่ของคนไทยได้
อืม
แล้วก็ให้สิทธิ์คนที่ถูกตัดคะแนน สามารถขอคืนคะแนนได้ เข้าอบรมกับทางกรมขนส่งทางบกได้ คะแนนคุณก็จะกลับมานะฮะ ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันออกไป